น้องกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ในการเดินมาของท่าน อาจารย์นฤมลก็เป็น แบบอย่างที่ดีแล้วก็ ในขณะที่ ป่วยอยู่ด้วยก็เดินมรรคไปด้วย ก็ต้องใช้ความอดทนที่เป็นผู้ที่มีความอดทนสูงทีเดียว แล้วในการเดินมรรคของท่านเนี่ยท่านมี ในการท่องพระสูตรก็ดีในการเดินมรรคก็ดีท่าน ทำอย่างไรถึงได้ผ่านไปได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านต้องใช้ เรี่ยวแรงหรือว่ามีเทคนิคอะไรอย่างไรเพื่อเป็นประโยชน์กับพระสาวกศิษย์น้อง บ้างเจ้าค่ะครับสาธุ
เจ้าค่ะ น้อมกราบขอขมาน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ในเรื่องของการเดินมรรคที่ ข้าพเจ้าตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงณวันนี้ก็คือ2 ปี 7 เดือนเจ้าค่ะแต่ว่าใช้เวลา ที่ เริ่มตั้งแต่หลังผ่าตัดมาตั้งแต่เดือนมีนาก็จนถึง องค์วิชาปริญญาสูตรประมาณ5 เดือนเจ้าค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เสวยวิบากกรรมก่อนเจ้าค่ะ เคล็ดลับก็คือ มีความอดทนเจ้าค่ะ ต้องมีความอดทนไม่ ความเพียรไม่ถอยกลับเจ้าค่ะต้องสู้อย่างเดียวเดินหน้า เดินหน้าอย่างเดียวแบบ หลังชนฝา ก็ว่าได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ทุกๆท่านแล้วก็ มี การปล่อยวางเจ้าค่ะถ้าไม่วางก็ไม่สามารถเดินมรรคได้เพราะว่า ทุกอย่างถ้าเราไปยึดมันก็ทุกข์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันเป็นทุกข์อยู่แล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ในส่วนของข้าพเจ้าก็คือพอรับธรรมท่านอาจารย์จากท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์ศรัทธาที่มุตแล้ว ขึ้นทำขั้นตอนข้าพเจ้าก็ นำมา เขียนลงในสมุดเจ้าค่ะเคยฝึกมากับท่านอาจารย์คมไคพิมพ์แสงให้เขียนเจ้าค่ะ ลงในสมุด ก็เลยใช้องค์นี้เจ้าค่ะ เป็นเคล็ดลับแล้วก็ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือแรกๆเจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์ ไปอยู่กับท่านอาจารย์พิกุลสาริยาเจ้าค่ะท่านไม่ให้ตั้งนาฬิกาแบบ ให้ปล่อยไปย้อนตั้งเวลาถอยกลับเจ้าค่ะก็คือข้าพเจ้าใช้วิธีให้องค์นิวรณ์ห้าเขาหลับก่อนเจ้าค่ะ ยังไม่ไปยังไม่ด่วน มันไม่ด่วนใจเร็วด่วนได้เหมือนเมื่อก่อนเงี้ยเจ้าค่ะอยู่ตรงนี้ให้เต็มรอบก่อนแล้วค่อยไปแล้วเขาก็ไปเองเงี้ยเจ้าค่ะหมายถึงว่า พอองค์นิวรณ์ห้าแรกๆก็ไม่ชัดเจนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เจ้าค่ะก็คือยังไม่กระจ่างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะยังไม่แจ่มก็คือยังไม่แจ่มแจ้ง จนกระทั่งชำนาญในจิตแล้วเขาก็ จนกว่าทำจนกว่าองค์นิวรณ์ห้าสงบลงจริงๆก็คือจะมีหมายอยู่เจ้าค่ะนี่เป็นเคล็ดลับของข้าพเจ้าเจ้าค่ะก็คือองค์นิวรณ์ห้าเราก่อนเจ้าค่ะไม่งั้นก็ไม่สามารถขึ้นทำขั้นตอนได้ก็คือถ้าไปเมื่อก่อนจะไปตามสัญญาเจ้าค่ะสัญญามารเจ้าค่ะ ก็คือข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าก็คือรีบไปก็มีองค์ตัณหา เจ้าค่ะมีความอยากเจ้าค่ะก็ไปตามองค์ ปิติมารเข้าสิงกายพรหมก็ไปแบบทะลุดุดันไปเรื่อยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า องค์นิวรณ์ห้านี่สำคัญมากเจ้าค่ะว่ามีอะไรบ้างควรอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เหมือน เป็นสัญญาเดิมก็จะพูดไปแบบ ทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายก็ไหลไปก็ทำไปแต่ว่าไม่ได้อาการจริงๆไม่ใช่แบบนั้นเจ้าค่ะอาการภายในจิต เหมือนแต่งขึ้นมาเจ้าค่ะ แต่งแบบให้ ท่านอาจารย์ จะมาจะไลน์มาอย่างเงี้ยก็จะแต่งก็จะเขียนแต่งว่าให้ดูดีหน่อยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะทั้งที่ไม่รู้ว่า เขานิวรณ์ห้ายังไม่หลับจริงๆแต่ไปก่อนเนี่ยเจ้าค่ะ นี่ก็คือเริ่มแรกเคล็ดลับก็คือให้นิวรณ์องค์นิวรณ์ห้าหลับสนิทจริงๆ ถึงจะบรรลุเป็นลำดับลำดับแล้วรวดเร็วเจ้าค่ะ น้อมกลับ
กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ทุกพระองค์เลยเจ้าค่ะ ที่มี ข้อซักถาม ในข้อธรรมใดๆเพิ่มเติมเจ้าค่ะ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ พระเจ้ากับ ขอโอกาส สอบถาม ท่านอาจารย์นฤมลเจ้าค่ะก็ ต่อเนื่องจาก เมื่อกี้ก็คือว่าการบริหารเวลาในแต่ละวันในการเดินมรรคกับชีวิตประจำวัน ด้วยการเจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรมให้เต็มรอบแห่งการเจริญ ในแต่ละวันอย่างไรบ้างเจ้าค่ะเพื่อเป็นแบบอย่างเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้องกับ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์หมายถึงณขณะจิตนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
บรรลุธรรมเป็นลำดับในการท่องพระสูตร แล้วก็การรับธรรมแล้วก็นำกลับไปทำอย่างไรแบบนี้เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้องกลับขอขมาน้องกลับขอโอกาสเจ้าค่ะ
ในการ ค่ะ
เจ้าค่ะก็คือ ต้องพระสูตรเจ้าค่ะต้องมาเขียนผ่านอายตนะเจ้าค่ะ นำท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตส่งมาแล้วก็นำมาเขียนใส่สมุดเจ้าค่ะผ่านอายตนะก่อนแล้วก็ ถึงจะเอาในสมุดเจ้าค่ะมาท่องเจ้าค่ะ ท่องเสร็จแล้วก็ พอ ให้ชำนาญก็ไปถ้าท่องได้แล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแล้ว อาจจะไม่ต้องเจ้าค่ะก็คือ องค์นิวรณ์ห้าต้องหลับก่อนนี่คือสำคัญมากเจ้าค่ะถ้าไม่หลับอย่าไปเจ้าค่ะ อย่าไปอย่างนี้คือ เน้นเลยเจ้าค่ะว่าอย่าไปเจ้าค่ะ อย่าใจเร็วด่วนได้เจ้าค่ะถ้าไปก็คือไม่มีความหมายเจ้าค่ะก็คือมีทั้ง จะมี หลายอย่างเข้ามาแทรกมีทั้งปิติมันเข้าสิงกายพรหมองค์วิตกวิจาร องค์มารปิติเข้าสิงกายพรหมแล้วก็จะไม่เจอองค์สุขเจ้าค่ะจะวนอยู่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะไม่ไปไหนก็เหมือนพายเรือในอ่างเจ้าค่ะ ก็ ข้าพเจ้าก็ทำแค่นิวรณ์ห้าหลับอย่างเดียวเขาจะไปเองของเขาเลยเจ้าค่ะไปเร็วด้วยเจ้าค่ะถ้าเราทำถูกแล้ว หมายถึงเข้าระบบของพระองค์แล้วเข้าสู่ระบบสมตนิยาม รวมความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัพพุริสภูมิแห่งสัตบุรุษแล้วเจ้าค่ะเขาจะเป็นระบบของเขาเองไปเองผู้มีความเพียรกับผู้เดินมรรคจะเข้ากันได้รวมกันได้ดุจน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งน้ำอ้อยกับน้ำอ้อยน้ำนมสดกับน้ำนมสดเจ้าค่ะ แค่นี้เจ้าค่ะน้องกับ ขอบพระคุณเจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ จากอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะจาก
โอ้ ค่ะ
เจ้าค่ะจากที่ท่านอาจารย์กล่าวก็คือว่าเวลารับธรรมแล้วก็คือ นำมา เขียนก่อนนะเจ้าค่ะให้ผ่านอายตนะแล้วก็นำมาท่องตรงนี้ก็
เขียนเจ้าค่ะ
เป็นสิ่งที่เลิศมากที่ท่านอาจารย์บอกแล้วทุกๆบางท่านที่ก็ยังไม่ได้ทำให้เป็นระเบียบตรงนี้ คือได้ผลอย่างมากเลยเป็นเคล็ดลับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเจ้าค่ะในชีวิตประจำวันกับการ กำหนดเพื่อสร้างอินทรีย์ห้าพละห้า เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมท่าน ทำได้ต่อเนื่องอย่างไรมีเคล็ดลับอย่างไรเลยเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ในการระหว่างนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ระหว่างวันที่ต้องผัสสะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้องกลับขอเข้ามาน้องกลับขอโอกาสเจ้าค่ะ ในการเจริญมรรควิธีเสียงธรรมในแต่ละวันเจ้าค่ะก็คือ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะด้วยมรรควิธีเสียงธรรมไปเรื่อยๆเจ้าค่ะไม่ได้ อยู่กับ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าค่ะมีอะไรกระทบเข้ามาก็ วางเจ้าค่ะแล้วก็ดับอย่างเดียวอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ จะถามว่าหลุดไหมก็มีหลุดบ้างเจ้าค่ะหลุดแล้วก็ ท่านอาจารย์คมคายเคยบอกว่าให้กำหนดสมาธิ แล้วก็ดับผัสสะต่อไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพอ ดับไปเรื่อยๆเราจะอยู่จุดตรงที่ รู้ว่าตรงเนี้ยคือจุดกลางจุดกึ่งกลางที่ เราหามานานเหมือนรอยทางเดิมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เป็นจุดที่เราตอนแรกก็ดับรอยหน้ารอยตาดับ เอารอบอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ดับแบบได้รอบเยอะๆนี่ก็คือไม่ได้ผลเจ้าค่ะแล้วก็ดับรอยหน้ารอยตาก็คือไม่ได้อยู่ที่องค์ ปลายจมูกเจ้าค่ะ ไม่สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกนี่ก็สำคัญมากเจ้าค่ะ ถ้ามันไม่สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกก็เป็นสัญญามารเจ้าค่ะก็โดนมารสิงกายพรหมเจ้าค่ะ ฉะนั้นแล้วก็ดับอยู่ตรง ปลายจมูกเจ้าค่ะในแต่ละวันไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเจ้าค่ะทุกๆอิริยาบถแล้วก็การดำเนินชีวิตในปัจจุบันก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเขาเกิดดับตลอดไม่ได้มีเรื่องเดียวอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็พยายามต่อสู้เจ้าค่ะ ความอดทนเจ้าค่ะความเพียรให้มีอินทรีย์ห้าพละห้าเป็นกำลัง ให้องค์โพธิปักขิยธรรม37ขับเคลื่อนไปสู่การความดับในแต่ละวิชาเจ้าค่ะในแต่ละองค์ในแต่ละวิชาพระโสดาปัตติผล วิชาพระสกทาคามีผลวิชาพระอนาคามีผล วิชาพระอรหันตผลแล้วก็ วิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุวิชานุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วก็วิชาปริญญาสูตรเจ้าค่ะณขณะนี้เจ้าค่ะ กระทำที่สุดทุกข์ได้ในทิฏฐิธรรมเจ้าค่ะน้อมกราบ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ ขับสาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนา ค่ะ
เจ้าค่ะ
น้องการสาธุ
เจ้าค่ะ กับขอโอกาสอีกนิดนึงเจ้าค่ะก็คือการที่ท่าน เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ก็มีความสำรวมแล้วเพ่ง เมื่อเข้าใจแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากใช่ไหมเจ้าค่ะในการ ใช้ชีวิตประจำวันในการภาษา เข้าถึงองค์ธรรม ในการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ประมาณนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้องกับขอโอกาสเจ้าค่ะก็คือ ทุกอย่าง รอบกายเราก็คือ เกิดดับเหมือนปกติเจ้าค่ะก็มีเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมเจ้าค่ะก็คือ มีในสิ่งที่ไม่มีเจ้าค่ะแล้วก็ไม่มีในสิ่งที่ไม่มีในตรงนี้ก็คือ ยังมีโลกธรรม8ยังมีองค์นิวรณ์5มีองค์วิตกวิจารมีองค์ปิติมีองค์สุขมีอะไรทุกอย่างมีเวทนา3มีหมดเลยเจ้าค่ะแต่ว่า ก็ยังดับอยู่เจ้าค่ะณขณะจิตนี้ก็ยังดับอยู่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะไม่เหินห่างจากฌานแล้วก็ไม่เหินห่างจาก การดับผัสสะนี่สำคัญมากเจ้าค่ะ
เป็นหัวใจหลักนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะเป็นหัวใจหลัก ในการเดินมรรคถ้าไม่ดับก็
ไม่ แย ไม่สนใจ
เจ้าค่ะไม่ดับนี่เรียบร้อยเลยเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้
เจ้าค่ะไปต่อไม่ได้เลยเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ กับสาธุเจ้าค่ะข้าพเจ้าหมดคำถามแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ น้องกราบ เรียนถามท่านอาจารย์นฤมลเจ้าค่ะว่าจากการเดินมรรคที่ ผ่านองค์ธรรมของพระองค์มาทั้งระบบเนี่ย วิชาไหนที่ท่านอาจารย์ ต้องใช้ความพยายามหรือ ตรงไหนที่องค์ไหนที่ยากสำหรับท่านหรือง่ายทั้งหมดหรืออย่างไรเจ้าค่ะตรงนี้ท่าน ช่วยอธิบายเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบทุเจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ในแต่ละองค์ธรรมในแต่ละวิชาก็พอบรรลุแล้วเขาก็จะสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายก็คือลมอาสาสะปัสสะสะดับแล้วก็ตรงนั้นเขาก็จะอยู่ เบกขา เจ้าค่ะแล้วก็แต่พอขึ้นธรรมใหม่เขาก็จะมีองค์ ทุกองค์เข้ามาหมดเลยเจ้าค่ะก็คือเริ่มใหม่ก็คือกลับมาเหมือนปกติเจ้าค่ะก็จะมีมาร วิตกวิจารมีมารเข้าสิงไกลโพมมีนิวรณ์ห้ามีทุกองค์เจ้าค่ะแต่เวลาเราไปนั่งเราต้องบรรลุในสมาธิเจ้าค่ะก่อนที่จะถึงวิชา พระอรหันต์อรหันตมรรคพระอรหันต์เข้าสู่ วิชาพระอรหันตผลก็คือองค์นี้ก็คือ ยากทุกวิชาเจ้าค่ะต้องใช้อินทรีย์ ห้าแต่ละขั้นก็คือในแต่ละวิชามีความสำคัญหมดเจ้าค่ะ แต่ว่าอินทรีย์เราจะสูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับที่เราบรรลุเจ้าค่ะ แล้วก็จะมีกิเลสมารก็สูงขึ้น สูงขึ้นเจ้าค่ะ เท่ากับวิชาที่เรา จะเดินมรรคณขณะนั้นเจ้าค่ะก็มีการทดสอบอยู่ในระหว่างวันทั้งกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารก็มีการทดสอบทั้งคนรอบข้างทั้งหมดเลยเจ้าค่ะอาจารย์ทั้งทุกๆอย่างเจ้าค่ะ ในทุกๆเรื่อง บางครั้งก็จะมาทางเรื่องของการเจ็บป่วยเจ้าค่ะ บางครั้งก็มาเรื่องของปัจจัยสี่บางครั้งก็มาเรื่องการกระทบทาง การทางหูเจ้าค่ะทางอายตนะ ภายในหกภายนอกหกให้เราพอใจไม่พอใจมีความราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นเจ้าค่ะให้เราเพลินไหลเพลินไปมีตัณหาคอยกระซิบ มีทุกอย่างเจ้าค่ะ ในแต่ละวิชาข้าพเจ้าก็ว่าถามว่าง่ายไหม ไม่ง่ายก็ไม่ยากเจ้าค่ะ ก็คือ ให้อยู่กับปัจจุบันณจุดนั้นก่อนแล้วก็ดับผัสสะองค์เนี้ยเจ้าค่ะองค์ดับผัสสะ นี่สำคัญมากเจ้าค่ะถ้าไม่ดับก็จะเป็นกรรมใหม่เจ้าค่ะ กรรมใหม่ขึ้นมาถ้าดับเราก็จะไม่ไปเก็บ ไว้ดับกรรมเก่าเจ้าค่ะไม่สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาก็ดับผัสสะนี่คือหัวใจ สำคัญของการเดินมรรค เจ้าค่ะ รู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
กับสาธุเจ้าค่ะก็ในตอน ในที่ การเดินมรรคแรกๆ ก็ดูยากไปหมดใช่ไหมเจ้าค่ะแต่พอทำได้แล้ว
ใช่
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากสำหรับท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการใช่ไหมเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะตอนแรกยากมากเจ้าค่ะแบบจะออกหลายรอบแล้วเราออกไปแล้วเจ้าค่ะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ แล้วก็พอรู้จุดเจ้าค่ะพอรู้จุดก็คือองค์นิวรณ์ห้าเขาหลับแล้วเรารู้จุดแล้วเขาก็ไปเร็วเร็วมากเลยเจ้าค่ะ ตึงตึงตึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือเข้าระบบพอเข้าระบบเขาก็ไปของเขาองค์ผู้เดินมรรคภายในกับผู้มีความเพียรก็ สำคัญมากผู้มีความเพียรนี่ถ้าท้อคือท้อได้แต่ไม่ถอยเจ้าค่ะก็คือมีความท้ออยู่แต่ไม่ถอยกลับเงี้ยเจ้าค่ะก็เริ่มท้อแล้วก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่เงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบของพระองค์ ขึ้นทำขั้นตอนที่ท่านอาจารย์ให้มาเจ้าค่ะ ให้องค์ธรรมมาในแต่ละวิชาเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนา
กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ ท่านอื่นๆเจ้าค่ะทุกท่านเลยเจ้าค่ะ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์นฤมล ข้าพเจ้ามีความประทับใจของท่านมากแต่ ขณะนี้ก็ ไม่ได้ถามธรรมหรอก ข้าพเจ้า รู้ข่าวว่าท่านเดินทางมา วันมุทิตาท่านตั้งจิตว่าก่อนจะตายขอให้ได้กราบพระอรหันต์สักครั้งหนึ่งข้าพเจ้าประทับใจท่านมาก ในท่านที่ตั้งใจมา ท่านคิดอะไร นึกถึงอะไรที่จะ มามุทิตาครูบาอาจารย์ วันที่เดินทางตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึงพัทยา ข้าพเจ้าอยากรู้ในใจของท่าน ตอนที่เดินทางมาถึงพวกเรา ข้าพเจ้ากับท่านอาจารย์ที่ควรไปรับ น้อมกราบสาธุเจ้า
เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ ตอนนั้นก็ลังเลอยู่เจ้าค่ะว่าไปดีไม่ไปดีแต่จะค่อนไปที่ไปเจ้าค่ะเพราะว่ามีองค์ศรัทธาเจ้าค่ะ ศรัทธาในองค์ ทุกๆพระองค์เจ้าค่ะตั้งแต่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์ศรัทธาที่มุต ก็คือตอนนั้นเป็นปุถุชนอยู่เจ้าค่ะอยากไปกราบที่ท่านอาจารย์บอกที่ข้าพเจ้าเอ่ย คำว่าอยากก่อนตายขอไปกราบพระอรหันต์ก่อนเนี้ยเจ้าค่ะ ก็คือข้าพเจ้ามีศรัทธาเจ้าค่ะมีความเชื่อ น้อมจิตไปว่า พระอริยะทั้งหลายเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วก็คืออยากไป ควรเป็นผู้ที่ควรทำอัญชลีเจ้าค่ะก็คืออยากไป กราบแล้วก็ถวายสังฆทานคือไม่ได้คิดว่า จะเอาบุญมากบุญน้อยแต่อยากเห็นทุกๆพระองค์เจ้าค่ะแล้วก็อยากกราบ เจ้าค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นท้อถอยอยู่เจ้าค่ะว่าคงไปไม่ถึงปฐมฌานตอนนั้นฌานเสื่อมอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าท่านอาจารย์เมตตาท่านอาจารย์คมคายกับท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุต ท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงได้ไลน์มาว่าถ้าไปก็ วันนี้วันนี้เจ้าค่ะแล้วก็ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ท่านยังมีเมตตา ไลน์มาบอกเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็ยิ่งศรัทธาไปอีกเยอะเลยเจ้าค่ะก็เลยแบบ เราไม่ไปไม่ได้แล้วเจ้าค่ะมีความพยายามปกติไม่ค่อยไปไหนคนเดียวเจ้าค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปไกลด้วยเจ้าค่ะ ก็คือถ้าไปแล้วก็แฟนไปทำงานตอนนั้นไม่ว่างก็เลยไปคนเดียวแต่ว่ามีความ จะมีเหมือนเรากับมีสองจิตเจ้าค่ะคือข้างในเขาผู้เดินมรรคเจ้าค่ะอันนี้คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่า คือข้างในเขาอยากไปเจ้าค่ะเต็มร้อยเจ้าค่ะแต่ผู้มีความเพียรก็กระเสือกกระสนทุรนทุรายอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่ก็มีความพยายามมากๆเลยเจ้าค่ะที่จะไปให้ถึงตรงนั้นเจ้าค่ะแล้วก็ไปให้ถึงแล้วก็แต่ก็เหนื่อยอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าผู้เดินมรรคเขามีความ ปิติเจ้าค่ะมีความ ข้างในเขา พอได้เจอท่านอาจารย์ทั้งหลายแล้วเขาก็มีความสุขณตรงนั้นเจ้าค่ะ แล้วก็จนถึง กระทั่งกลับมายายเสียเจ้าค่ะ แต่ยายป่วยก่อนแล้วเจ้าค่ะอายุ94ก็เสียวันที่ข้าพเจ้ากลับมาถึงพอดีเจ้าค่ะ ตอนเย็นเจ้าค่ะแล้วก็ยุ่งอยู่กับงานเจ้าค่ะ ยุ่งอยู่กับงานศพยายแล้วก็เหนื่อยอยู่ก็มีทุกเรื่องเจ้าค่ะเกิดดับเกิดดับตลอดเจ้าค่ะ กระเสือกกระสนทุรนทุรายอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ว่าข้างในเขา เป็นผู้ที่ผู้เดินมรรคเขา มีความศรัทธาสูงเจ้าค่ะนี่ก็เน้นความศรัทธาเจ้าค่ะ ถ้ามีศรัทธาแล้วจะไปเข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟัง คืออยากมีความที่ท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงเคย คุยในคลิปอะเจ้าค่ะ กับท่านอาจารย์ผู้นำจิตข้าพเจ้าเคยฟังว่า ผู้ที่มีศรัทธาแล้วจะเข้าไปนั่งใกล้เจ้าค่ะเงี่ยโสตลงฟัง เจ้าค่ะแล้วก็
มีส่วนลง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะตามนั้นเจ้าค่ะตามที่พระสูตรเจ้าค่ะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะในภายในเจ้าค่ะ แล้วก็ผู้มีความเพียรก็มีความพยายามอยู่เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ
ท่านก็ต่อสู้กับวิบากกับมารเนาะ
ค่ะเยอะ
จะมากับ ครูบาอาจารย์มารก็จะลากไม่ให้ท่านมา
เจ้าค่ะ
ไกลไปไม่เคยนั่งรถคนเดียวอย่าไปเลย มารก็สิงกายผม ท่านก็จะไม่มาข้าพเจ้าก็ทราบในอาจารย์ผู้นำจิตก็ทราบ แล้วก็ ท่านจะต้องมาก็เหมือนว่าไลน์ไปให้กำลังใจท่านอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ท่านจะต้องมา เพราะไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีในงานมุทิตาจิตไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี ข้าพเจ้าก็มีโอกาสไปกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิต ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เจ้าค่ะก็ครั้งที่สองไปเจอท่านอาจารย์ผู้นำจิต แล้วก็ไปอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะทุกท่านก็ ไปด้วยแรงศรัทธา เจ้าค่ะด้วยแรงศรัทธาโดยมี ท่านอาจารย์ผู้นำจิตเป็นองค์ประมุขเจ้าค่ะแล้วทุกท่านก็เป็น พี่เป็นน้องเป็นญาติอย่างยิ่งก็ตามที่พระสูตรพระองค์ทรงตรัสด้วย สาธุเจ้าค่ะ
ท่านเคยไปปฏิบัติธรรมด้วย ตอนที่ท่านกลับมาปฏิบัติอีกรอบหนึ่งอ่ะ ที่ หลังจากที่ท่านมางานมุทิตาแล้วท่านกลับไป เพื่อน ที่เคยไปปฏิบัติธรรมกับท่านมาลุมว่าท่านมาด่าท่านนะตอนนั้น
อ๋อเจ้าค่ะ
ทีนี้ ท่านก็มีความท้อเนาะข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าให้หยุดคุกคีกับ หมู่คณะ
มาตุคามเจ้าค่ะ
แล้วตอนนั้นท่านหยุดวันนั้นเลยไหม
หยุด
กราบสาธุ
เจ้าค่ะน้องกับขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ช่วงนั้นก็มาตลอดตั้งแต่อยู่กับท่านอาจารย์คมคายก็มาเจ้าค่ะ ก็มาตุคาม ทีนี้ก็เป็นผู้หญิงเยอะเจ้าค่ะ เป็นผู้หญิงอายุประมาณ ท่านอาจารย์ทั้งหลายเจ้าค่ะ40กว่า50กว่าอะไรเงี้ยเจ้าค่ะ60กว่าก็มีเจ้าค่ะ ก็ ตอนนั้นก็คืออยู่ตรงนั้นศึกษาตรงนั้นอยู่ไป ให้ทานไปฟังธรรมอะไรอย่างเงี้ยปกติของที่บ้านเนี่ยเจ้าค่ะ แล้วก็ไปที่อื่นมั่งเจ้าค่ะ ก็ไปกับกลุ่มคณะเนี่ยเจ้าค่ะ แต่ว่าเขาก็มาหาตลอดแรกๆเจ้าค่ะ ตอนนี้พอเขามาเราก็คุยกับเขาปกติเจ้าค่ะ แต่ว่าพอ หลังๆมานี่ก็คือไม่ ที่ท่านอาจารย์ที่กุลสาริยาบอกว่าตอนนั้นที่เขาก็บอกว่าให้หยุดเดินมรรค ไม่งั้นจะไม่มีข้าวสารกอกหม้ออย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็ให้ไปปักธูป16ดอกกลางแจ้งอะไรเงี้ยเจ้าค่ะมีที่ทุกอย่างเจ้าค่ะ ก็คือ ทั้ง ก็บอกแต่ว่าข้าพเจ้ามีศรัทธาไม่หวั่นไหวเจ้าค่ะ ก็คือไม่ทำตาม เพราะว่าเป็น องค์ที่ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น เหมือนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเจ้าค่ะ ก็ฟังแล้วก็วางแล้วก็ดับผัสสะถ้าไม่ทันก็มาดับเอาตอนทีหลังเจ้าค่ะตอนนั้นยังเป็นปุถุชนอยู่ ที่ยังฌานเสื่อมเจ้าค่ะก็ แต่ไม่มาติ ยังมีความติตึกติดตามตองใจอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าก็ ละไปเจ้าค่ะพยายามละไปแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ไม่สื่อสารกับ กลุ่มเดิมเจ้าค่ะออกมาเลยเจ้าค่ะออกมาแรกๆแล้วเจ้าค่ะแล้วก็ แต่เขาก็ยังมาหาที่บ้านเจ้าค่ะแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ไปหาเขาเจ้าค่ะ พอเขามาครั้งสุดท้ายนี้ ตอนนั้นหลังผ่าตัดแล้วมาเยี่ยมเจ้าค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้รับสายเขาเจ้าค่ะก็เดินมักไปเรื่อยๆไม่สนอะไรสักอย่างเจ้าค่ะ น้องกับสาธุก็ตัดไปเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เจ้าค่ะ
ค่ะ
เจ้าค่ะน้องกับสาธุเจ้าค่ะ
ค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ กับโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์จันทิพย์ มีอะไรจะถามท่านอาจารย์นฤมลเจ้าค่ะ
ขอกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่มีคำถามอะไรแล้วข้าพเจ้าก็น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่มีคำถามอะไรข้าพเจ้าก็ประทับใจตัวท่านอาจารย์พระมนต์เจ้าค่ะที่มีความเพียรสูงมีความศรัทธาสูงแล้วก็มีความอดทนสูงตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะน้องกับอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์จันทิพย์แสนสุขโลกเจ้าค่ะ และท่านอาจารย์ทุกๆท่านเจ้าค่ะ